ไปเอาตึงเอาตึงเอาเขาต้องได้ละเกมนี้ห้วนแหละ
พอเรียกพ่อตอนนี้บวกอะไร
หก ตอนแรก
บวกอ่ะ 12
คุณเล่นบอลเลตไหม
มีตัวมามีตัวกำลังเข้ามามีตัวกำลังเข้ามา เจ็บเจ็บเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
มันกำลังสีเข่ามามันสีเข่ามาแล้วมันเข่ามาแล้ว
ได้แล้ว
กูดังแรกกูดังแรกกูดังแรก
พบศัตรูแล้ว
เจ็บหลายเจ็บหลายกูดังแรก ล้มล้ม ตรงนี้ด้วย
พบศัตรูแล้ว
ฟังนี่พร้อมฟังนี่พร้อมนี่อยู่ตรง 165
เดี๋ยวไอ้ รถ
มันเข่าห้องน้ำมันเข่าห้องน้ำ
พบศัตรูแล้ว
มันปวดขี่ว่ะ
ขี้แตกบ่นี่ขี้แตก
โอ้ยไม่มีปืนว่ะ
ได้ไหม
บ่ได้
ยัง
ไอ้ผมมีขอนะเดี๋ยวสิพาด
สุดระยะ
หมูมันอยู่ตัวไก่กับบี้ด้วยหรอวังนะหมูมันนะ
เดี๋ยว
โอ้มัน
อะไรอะไร
Double kill.
สองควงมาเด้อ หัวบ้านแอล
ตายบ่ตายบ่
ตายแล้ว
บ้านเอลลมหนึ่ง บ้านแอลลมสองบ้านแอลลมสอง
ตายแล้ว เอ้า
บ้านแอลโอ้ยบ้านแอลมัน บ้านแอลลมสาม
ค่อยขึ้นไปดี
พบศัตรูแล้ว
โอ้แอลนู้นนี่หว่า
ยังดาวอยู่นะยังดาวอยู่นะ
<laughs> ว่าแอลนี้
เฮ้ยคือปวดเหรอฮะ
จัดปันจัดปันจัดปัน
ปวดแล้วยิงโลโซ่ไปก่อนเพื่อนนึง <laughs> เอาขึ้นบ่ได้เดี๋ยว ผู้ใดมันลาดเท้าหัวเบิดวะ
มันอยู่ไหน อยู่ไหน
Triple kill.
อยู่ไหน
Kill.
อย่าตึงอย่าตึงเที่ยไหนอย่าตึง
มาแบบโหดได้เหมือนมาแบบโหดได้ไงวะ
สวยบ่ตึงอย่าตึง อ้าวว้าว
ไปป้าบุกป้าต่อ
ไอ้บอวงฝ่ามันจะมาเรื่อยๆนะระวังนะโถ
มันต้อง
สู้ไอ้บ่ได้ฟาร์มได้สู้กูจนเลย
มันมีอย่างที่กันได้ดี
หาซิปก่อน
ตรงท้ายกระเป๋าเลย
ไปนอนแต่แข้ง สวยสวย อันที่ไอ้ปักมุดไว้ไอดีผู้ใดอยากเป็นมูผมแอดมาไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะรับแอดนะครับผมนะ แอดมาเลยครับผม
มีคนมาคนมา
มีตัวมีตัวมีตัว อย่าฟ้าอย่าฟ้า ไปชูเอามันด้วย พร้อมพร้อมพร้อม
สองตัว
สองตัว
เฮ้ย
ลมสองมาบอกภาค
เบิร์ดบอกเบิร์ดบอก
ลมสอง
มี
มี
เพื่อนมันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน120 120มันวิ่งเข้าไปตรงกลาง
วิ่งหนีวิ่งหนี
หนีมันหนี เดี๋ยวเราก็เสียเราเหมือนเดิมแหละ
รถมันก็ได้คนเดียวได้
แมนแมนแมนมันออกหลังมันออกหลัง เขาโกดังได้แล้วใช่ปะ
แมนแมนแมน
โกดัง ครับ
คา98อยู่ข้างบนนะคา98
มันนี้หรอแดนนี้
มันทะลุมันแล่นทะลุน้ำเลยปะ
เดี๋ยวผมดี ตามไป
ไปป่านเดียว สะพานเลย
สะพานบ่พ่อใหญ่
ปืนไกลอยู่สะพานวิ่งเลย
โอเคละ สะพานสะพาน
พบศัตรูแล้ว
ยิ่งถือมันดี
สะพานสะพานตีน้อยเออดักหน้าสะพานเลยตีน้อย
มันก็ไหน มาแล้ว
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยจี้ไม่มาปะ
โดน
ตีใหม่มาบ้านเดียว
ไป
ยาตึงบักนี่ ยาตึง
Rampage.
บ้านเดียวไม่ตีไหม
เหี้ย
บักสะพานยังนะบักสะพาน
เจ้ยหลายเถอะวะ
สบายสบาย
บ้านแอลบ้านแอลบน
บ้านเดียวเยอะนะเยอะนะ2 ตัว
ดาวมันเอวดาว
บักใต้บ้านเดียวก็มีอีก บักหัวเคลื่อนมีอีก
บนมีล่างดาว บนบ้านดาวยัง
ดาวบนบ้านอ่ะ
มันมี2 ตัวนะวังนะ
ตัวต้นไม้ตัว
เพื่อนมันกำลังจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบอยู่ ใต้หลังใต้หลัง เพื่อนมันอยู่หนาโทรพ่อม มันอยู่แถวนี้เหรอเมื่อกี้ แต่มันอยู่นี่นะมันอยู่นี่
บักสะพานนี้ไปใช่หรอวะ
มันแลนอยู่นี่ใช่
ไอ้บ่เห็นเลยเปิดอาราเลยบักนั้น
แล้วมันออกเหรอ มีนะมีนะเมื่อกี้นะมีนะระวังนะแถวนี้แหละ
อ๋อทำไม
ลงรถลงรถลงรถเนี่ย
ลง
ไปบ้านฟาร์มหน่อยนะระวังนะ
ในพูดกา
เดี๋ยวบ้านฟาร์มมั้งบ่ได้เจอ เดี๋ยวชัวร์ไปอยู่ไหนว่าไปโว้ยถั่ว ฟาร์ม
พบศัตรูแล้ว
ไฟเนี่ย มันดัง
โอ้โหกูตัวนี้
มันเขา ผมยิงมันมัน
เฮ้ย
เฮ้ยยิง
เฮ้ย มา
บุงมาจิหมอ
Killing spree.
หลัง
มองไหนมองไหน
บ้านเอว
เออบ้านแอลสองหลัง หน้า
อ๋อ
ทางไง
หนี ตีแหลมตี
ไม่บอก
ต้องหนีแล้วแอน
ถอย ตั้งหลักก่อน
กูขี่รถถอยหลังนะโชว์ได้เนี่ยอย่าเบิ่งเบียง
ไอ้เหี้ยตาม
เล่นเอซี เออยืน วิ่งพวกมึงนี่ สวยดาวสอง
ดาวสาม
กลับไปขึ้นไปกลับไปขึ้น
Killing spree.
เอาสามเอาสาม
เอาสามเอาสาม
ตัวเดียว
วันนี้กลับไปขึ้น
เข้าไปเข้าไป
พบศัตรูแล้ว
เนี่ยดีดินเขา
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ตรงหัวตรงหัว
ข้างบ้านเอาเลย
ซ้ายมือซ้ายมือ
เอ้ยแม่มึงตายหลังไอ้วอได้ยังไงวะมาชุบไอ้เดี๋ยวเตี๋ย
ได้
ตีตั้งไอ้วอมาล้วนๆเตี๋ย ตีตั้งชุบตั้งชุบเลย ตั้งมาตั้งมา ดวนดวนดวน ตั้งเรื่อยๆตีตั้งเรื่อยๆตี
เดี๋ยว
สวยทำดีตี
ใจเย็นได้
โหดก็ดีตี
ใจเย็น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 
เย็น
ตัวแรงเลยนะตีได้แข็งช้ำแข็งเอาไว้
มันมีโคโดมันมีโคโด
ตั้งไอ้วะ
มันมีไอ้วะ ไปก่อนไกลไปก่อนไปก่อนพวกจะยิงกันให้ ไป
สวยตั้งไอ้วะตั้งไอ้วะ
จบนึง มันบ่มีไอ้วะ
ไอ้ว่าไอ้เบิร์ดแล้วไอ้ว่าไอ้เบิร์ดแล้ว
ตีใหม่มา ตีใหม่มา
ไปไอ้ไกลเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
บ้านเอลก็มีเอา
โอ้อย่างเยอะเลย
เราจะตั้งหลักไม่ทันเลย
วันนี้ยังเป็นลิงอยู่เนี่ย
เอาแต่บ่มีญาติ
ยานามีอยู่แต่ว่า เสียเวลาพันสวย
เยอะ
มันไม่ยอมสับว่ะ บักเวทมัน
จบ
ตายไปตีเกิดห้องสวย
สวยสวย
เยอะ
ไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนดับรักมันขึ้นหารักมันขึ้น
ดักมันเฮ้ยดักมันไป
เตือนพี่คลองไหม
เกิดมีตัวเกิดมีตัวมา
บ่เรียนทำไมมอมแมมเสียมแนมถูตีบ่ครับมือนี่บ่ได้เรียน
เยอะ
เยอะป่ะเยอะป่ะอยู่มีตัวป่ะอันคอยไปหาเจ้าได้ป่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว แตกเลย แตกเลยแตกเลย
ไปได้ไหมไปได้อยู่เนาะ
บาหน้าบาหน้าบาหน้า
มือบ้านเอวกูบ้าบักพ่อม เฮ้ยบักบ่วะเออไอ้คืออยู่ตรงนี้ เจ้าเอ้ยกูว่าผิดหม่อมบ่วะพร้อม
ได้ปืน
คือหลายได้ปะ แล้วบอกพ่อบักหลายสัวพ่อล้มมาฟ้าของบ้านแอลตัวก็ออกมาเลย
เขาต้องไปเอาวงก่อนนะไอ้ไก่ไปเอาวงก่อนนะ
เอาคนหนึ่ง
เอาวงเลยเอาวงเลยเดี๋ยวไอ้มามึงกัน โคตรตึงวะ เสียบดากก็อุ้ยว่าแล้วผมอยากเล่นเสียบดากแล้วเนี่ยโคตรตึงเลยสู พ่อออกมาอย่าพ่อถั่วฟ้าขอออกมาพ่อ เขามาดักมันหมกสะพานนี่ไอ้หยิบมาดักมันหมกสะพานนี่ ไอ้สะพานเขาเล่นได้นะ สบายสบายนะ เงื้อบักข้านั่นเล่นไปเป็นล้มอย่างอ่ะ
ปืนอยู่ไหนวะ
กระสุนกูแห้ง บักหกสีบักหกเสียบเตี๋ยมันกำลังสีแดงขึ้นมองริมน้ำเตี๋ยมองเคลื่อนเลย
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยว ผม จัดอะไร
อ๋อมันเลยเข้าไปเคลื่อนแล้วโอ้มองไอ้วะขาวมันอยู่ได้อะดักมันเยอะก็ได้เตี๋ย
มาเขื่อนเหรอ
ดักมันได้อะมันอยู่ใต้บ้านคน ยิงไงเอามันลงเอามันลง
ดาวสองดาวสอง
สวย
ตัวไหน
ดาวสามดาวสามพร้อม
เคลื่อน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 
เคลื่อนดาวสามแล้วพร้อม
คือสั่งของวะ
เอามันพร้อม โอ้ยยิงหลอดได้กับพ่อบอก ว้าว yes sir I get it from เจ้ามีสิบอยู่คือบาปบ่แม่นบ่ขอยมี40 ดิ
โอ้ย โอ้ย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 เจ็บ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 
ไหวไหมผู้บ่าวนอนตะแคง
แตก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 
มันมีตัวเหรอ
โอ้ย
ติ
อ๋อ
มีตัว
มานะมานะมีตัวอยู่กับผมนะ
โอ้ยมีสิบอยู่กับบ่บอก มีตัวฝั่ง105นะ105นะ
นี่อยู่กับผมนี่อยู่แถวแนวเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อยู่หน้านอนตะแคงอ่ะ
บนก็มีนะ
ล้มหนึ่ง
ป้าแดวมีไป
ตีมันแล่นไปเอาแถวโตนะระวังนะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำมีห้องน้ำมี
ใช่ห้อง
ตัวอยู่กับผมอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
สวย
ว้าว ใจเย็นๆอย่าประมาทเด็ดขาด บอกเลยเจ็บ
ห้องน้ำมีนะ
บอกเลยเจ็บนอนตะแคงเจ็บมากค่อยๆออกมานะตะแคง
ผมยากก่อน
นอนตะแคงออกมายิงมาเลยนอนตะแคง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
พบศัตรูแล้ว
150 150ดักมาเลยกำลังแดนมาเจ็บครั้งมันไปเอาเมียแล้วบักปอบมันอ่ะ
แตกหนึ่งแล้ว
สวยไป ที่ล้างนั่น
ตู้ชูไปตู้ชูไปตัวหนึ่ง
ตู้ซุปมาชุบเพื่อนนะ
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก ตายบ้าไอ้ว่าหมอตายมา ตายสบายไอ้ว่า ลง
เอามา
หัวนี้เขาได้ฮะปวดเหรอ
บนฟ้ามีไหมไม่มีว่ะ
ใครมี SMG มั่งอ่ะ
มีอยู่80อยู่
ศพนั้น
เอาวะมาน้ำข่อยก็ได้จบเลย
ข้างบ้าน
อะ
หลัง airdrop ทิศ NE
แบบไหน
ยาสูบปะ
airdrop ข้างหลังทิศ NE
กบข้าว30กบข้าว30
Thanks.
เห็นดักไวๆเห็นดักไวๆ
แต่ลองนะ ลอง
เดี๋ยวออมให้ วัดกระโดดบึงวัดกระโดดโคตรเฮ้ย ใส่อีกตัวเดียวอ่ะ มันก็จะคักแค่ โอ้จะตึง โอ้โห คือเดือดตะเกียบดิโอ้ my god ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ
โอ้เดือดเดือดเป็นเดือดได้ไอ้
เออ
<laughs>